ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมเรากลับมาจากอ่าสถานกงสุลเรียบร้อยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราอัปเดตคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ว่าไปถึงที่นั่นอย่างเร็วมากเลย คือออกจากบ้านเราค่ะ อันนี้คือบ้านเรานะคะที่ Woodland Hills ซึ่งห่างจากตัวไทย Royal Thai Consulate หรือสถานกงสุลใหญ่ไทยในนครลอสแองเจลิสประมาณเอ่อ ขับรถก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ กว่านาทีนิดๆนะคะนะคะ แล้วก็พอไปถึงที่นู่นเนี่ยเราไปถึง เก้าโมงค่ะ จริงๆเรานัดคือ เก้าโมงครึ่ง พอไปถึงที่นั่น เก้าโมงนะคะ เราก็ไปติดต่อเขาก็เขาก็เปิด เก้าโมงตรงเป๊ะ เก้าโมงหนึ่งนาที แล้วเขาก็เปิดประตูมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นชาวอเมริกันนะคะ ไม่ใช่คนไทยค่ะเราก็ถามเขาว่า May I come in เขาก็โอเคเข้ามาได้แล้วเขาก็ถามเราว่ามาทำอะไร เราก็บอกว่าเรามาทำเอ่อ ไอ ดี card หรือบัตรประชาชน ซึ่งเรามีการนัดหมายเข้ามาแล้วเขาก็ถามเวลาเท่าไหร่ ชื่ออะไรเวลาเท่าไหร่ เราก็บอกชื่อเขาไปว่าชื่อเนี้ยอ่านัดเวลา เก้าโมงครึ่งเขาก็โอเคพาเราขึ้นไปที่ชั้น สอง มันจะมีอยู่ สาม ชั้น สอง สองสาม ชั้นนะคะ ก็คือแบบอ่าเขาก็เปิดกดลิฟต์ให้เราเลย เจ้าหน้าที่เขาก็กดลิฟต์ให้เราเลย เราก็ขึ้นไปที่ชั้นสะชั้น สอง แล้วเขาก็ประตูลิฟต์เปิดก็เดินเข้าไปเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบพอไปถึงนะคะ เจ้าหน้าที่คนไทยมีเจ้าหน้าที่เราเห็นมีเจ้าหน้าที่คนไทยทำงานอยู่ สอง คน มีเป็นเคาน์เตอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ้าหน้าที่คนไทยทำงานอยู่ สอง คนเขายกมือสวัสดีแล้วก็สวัสดีค่ะ
Very beautiful.
ทันทีเลยนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องได้ถามอะไรเลย น่ารักมาก
<laughs>
แล้วพอเราบอกว่าเอ่อเอ่อเรามาติดต่อทำบัตรประชาชนซึ่งมีการนัดหมายแล้วเขาก็จะถามเราชื่ออะไรนู่นนี่นั่นเขาก็จะเช็คชื่ออ่ะโอเคนะ ง่ายมากรวดเร็วไม่ถึง สิบ นาทีเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นอะไรที่รวดเร็วมากพอไปถึงเขาก็บอกเราว่าโอเคนะ มีเอกสารคือบัตรประชาชนฉบับเก่า แล้วก็เอกสารการแสดงถิ่นที่อยู่อาศัย ซึ่งเราเอาเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็น statement statement ที่เราเปิดกับ ยู เอส Bank ไปนะคะ แค่ สอง อย่างนะคะ ยื่นให้เขาเขาก็จะตรวจสอบดู แล้วเขาก็จะยึดบัตรประชาชนเราไว้นะคะ แล้วเขาก็จะคืนเอ่อคืนตัว statement เรามา แต่ว่าก่อนที่จะคืนเขาก็บอกเราว่า โอเค ให้เราสแกนนิ้วมือเอานิ้วโป้งสองนิ้วอยู่ที่เครื่องสแกนตรงข้างหน้า ข้างหน้ามันก็จะเป็นตู้เป็นแบบช่องเข้าไปแล้วเราก็สแกนนิ้วสองครั้งสองครั้ง แล้วพอหลังเขาก็อ่ะโอเคนะ ถอดรองเท้า ให้เราถอดรองเท้าไปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงโน่นนี่นั่นยิ้มได้แต่ไม่ต้องเห็นฟันนะคะ คือแบบอมยิ้มได้ไม่ต้องเห็นฟัน เป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากค่ะคุณผู้ชมโดยที่ว่า ถ่ายรูปเสร็จเขาก็ให้เรานั่งรอ แต่ว่าจังหวะนั้นเขาก็เขาก็ให้เราแบบอ่ะโอเคนะ ให้เรายืนรออยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ยืนรอ Finish
แป๊บนึงค่ะ
ถอดออกใช่ไหมคะ
อย่าอย่าเพิ่งนะ คะ
Not yet โอเค
ขอนิ้วชี้ขวาวางค่ะ
นิ้วชี้ โอเค
คุณพี่ชื่ออะไรคะ อ่า ชื่อ โทษนะคะ นั่นหมายหนังสือเดินทางชื่ออะไรคะ
โอเค ค่ะเขาก็ให้เราตรวจสอบรายชื่อว่าโอเคนะ ชื่อสะกดภาษาอังกฤษถูกต้องไหมนะคะ เราก็ตรวจสอบดูว่าอ่ะโอเคนะ ชื่อเราถูกต้องเป็นภาษาอังกฤษถูกต้อง เขาก็ให้เราเซ็นชื่อจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เราก็เซ็นชื่อเป็นภาษาไทย หลังจากนั้นเขาก็ให้เราเอานิ้วชี้ มันจะมีเครื่องเหมือนเป็นสแกนนิ้วมือ สแกนนิ้วเฉพาะนิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ข้างขวาก่อน แล้วก็เป็นนิ้วชี้ข้างซ้าย สุดท้ายก็คือจบ เขาก็ยื่นบัตรประชาชนมาให้เราพร้อมกับตัว statement ที่มีชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะเอ่อว่าเราแบบมีการเปิดบัญชีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เรามีถิ่นที่อยู่อาศัยในสหรัฐอเมริกา ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยเลย แล้วก็สำหรับเอ่อถนนลาชมอนต์นะคะ คือคือคือแบบด้วยความที่เราเข้าไปใน downtown ของลอสแอนเจลิสค่อนข้างบ่อยอยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราไม่เคยไปที่สถานทูต และนั่นก็คือครั้งแรกที่เราไปสถานทูต โดยที่ว่าอ่าเราก็ search ดูก่อนนะคะว่าอ่า Royal Thai Consulate General General นะคะสถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครลอสแอนเจลิสพอมันขึ้นปุ๊บขับรถไปตามเส้นทางที่เขาบอกเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีผ่านทางเอ่อ คือคือมันไม่ยากเราก็จำชื่อถนนไม่ค่อยได้ แต่บอกคุณผู้ชมว่าหาง่ายมาก ขับรถไปแล้วก็โอเคแบบพอไป
โอเค
ถึงถนนลาชมอนต์
Royal Thai Consulate Los Angeles โอเคค่ะ
ปุ๊บ แป๊บเดียว สถานกงสุลจอดอยู่
เสร็จเรียบร้อยแล้วทำบัตรประชาชน so we are going back to
เอ่อไม่ใช่จอด ตั้งอยู่ ติดถนนเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ
uh, Thai Town and then use the Thai toilet.
เป็น ความภูมิใจมากที่ได้ พูดภาษาไทย แล้วก็วันนี้มีไปทำกิจกรรมตั้งหลายอย่าง
โอเคเก็บค่ะ
ไปสถานทูตแล้วก็ไปทานอาหารไทยที่ไทยทาวน์นะคะ ได้ทานแบบข้าวแกงที่สั่งสองอย่าง แล้วก็มีข้าวเปล่ามีแกงสองอย่าง ประมาณนั้นน่ารักมากเลยนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆที่เราอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ได้รับรู้เป็นแนวทางในการที่จะติดต่อสถานทูตไทย ในนครลอสแอนเจลิสหรือว่าที่อื่นๆที่สถานทูตไทย เพราะว่าเท่าที่จำได้คือสถานทูต จริงๆจะอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แต่ว่า เอ่อเราจะมีเป็นสถานกงสุลย่อยอยู่ประมาณ สี่ห้า สถานที่ แต่ด้วยความที่เราอยู่ที่ลอสแอนเจลิสของเราลอสแอนเจลิสเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมด สิบสาม รัฐนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอ เราจะขึ้นพิมพ์ให้คุณผู้ชมได้รับรู้ว่ามีที่ไหนบ้าง ก็ใกล้ๆมีเอ่อมีแคลิฟอร์เนีย เนวาดา แอริโซนา โอริกอน ประมาณนั้น ซึ่งอยู่ในละแวกโซนทางตอนใต้ฝั่งตะวันตกของเอ่อสหรัฐอเมริกา
Yeah โอเค
Very nice คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ติดตามเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาเอ่ออะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็เราสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆคุณผู้ชมได้รับชมกันเราก็ยินดีถ้าหากสงสัยหรือยังไงก็สามารถอ่าส่งข้อความเข้ามาคอมเมนต์ติชม อะไรได้นะคะขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย